คลาวด์ คิทเช่น ธุรกิจร้านอาหารยุคใหม่ของเอเชีย สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Good Sharing กับปอมชริดาพรหมโยธีนะคะ ช่วงการแพร่ระบาดของโควิดนะคะ ก็กระตุ้นให้เกิดนวัตกรรมต่างๆ ที่มาพร้อมกับเทคโนโลยี แล้วก็การปรับเปลี่ยนรูปแบบธุรกิจเพื่อความอยู่รอด ท่ามกลางภาวะที่ทุกคนนะคะ ต้องใช้ชีวิตแบบใหม่ หรือวิถีชีวิตแบบ New Normal ธุรกิจ e-commerce เติบโตอย่างรวดเร็ว ประสบการณ์การช้อปปิ้งย้ายจากห้างมาสู่โลกออนไลน์ แม้กระทั่งการลองสินค้านะคะ ยังสามารถลองสวมใส่กันได้แบบเสมือนหรือว่า Virtual นั่นเอง แม้แต่ธุรกิจร้านอาหารนะคะ ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปที่ร้านอีกต่อไป แค่อยู่บ้านก็สามารถยกเมนูจานโปรดมาส่งถึงบ้านได้ เพียงแค่กดเลือกผ่านแอปพลิเคชัน แถมยังมีโปรเด็ดๆมาให้เหล่านักกินได้เลือกกันอย่างจุใจ เมื่อพูดถึงอุตสาหกรรมร้านอาหารนะคะ นับได้ว่าเป็นอุตสาหกรรมหนึ่งนะคะ ที่ต้องปรับตัวอย่างมาก ไม่ว่าจะเรื่องของทำเลที่ตั้ง ที่เคยจะต้องไปอยู่ในทำเลดีๆในห้าง และร้านต้องใหญ่เพื่อรองรับลูกค้าจำนวนมาก แต่จากการแพร่ระบาดของโควิดนะคะทำให้ร้านอาหารเหล่านั้นเนี่ยต้องปรับเปลี่ยนรูปแบบการดำเนินธุรกิจใหม่ หันมาจับกลุ่มออนไลน์มากขึ้น เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ของสถานที่ตั้ง และรูปแบบการทำร้านอาหาร ก่อนหน้านี้นะคะ Good Sharing ก็ได้เคยสัมภาษณ์ธุรกิจร้านอาหารในไทยเจ้าหนึ่งค่ะ มีหลากหลายแบรนด์นะคะ แล้วก็เป็นธุรกิจที่เติบโตควบคู่ไปกับห้างสรรพสินค้ามาร่วม 30 ปี มีห้างที่ไหนต้องเจอร้านอาหารในเครือที่นั่น และเมื่อเผชิญกับวิกฤตโควิดนะคะ หลายร้านที่อยู่ในห้างเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะขายอาหารได้ตามปกติ ซึ่งในช่วงแรกของการแพร่ระบาดนะคะ คงจะจำกันได้ว่าต้องปิดห้างและส่งผลกระทบต่อทุกร้านค้าที่อยู่ในห้างสรรพสินค้า ร้านใดที่หันมาจับออนไลน์ มี Delivery ก็จะรอด ไม่ใช่แค่ในเฉพาะประเทศไทยเท่านั้นนะคะ เหตุการณ์แบบนี้เนี่ยมีไปทั่วโลก และในที่สุดค่ะ ร้านอาหารนี้ที่มีร้านอาหารในเครือกว่า 340 แห่ง ก็หันมาจับโมเดลธุรกิจที่เรียกว่า Cloud Kitchen Cloud Kitchen นะคะ แล้วก็ธุรกิจส่งอาหารหรือว่า Food Delivery ไม่ได้เป็นที่นิยมแค่เฉพาะช่วงการแพร่ระบาดของโควิดเท่านั้นนะคะ แต่ยังได้ทำให้ร้านอาหารทิ้งสถานที่ Prime Location ซึ่งเป็นที่ตั้งของห้างสรรพสินค้าที่อยู่ใจกลางเมือง สถานที่ยอดฮิตต่างๆ ซึ่งกลายเป็นสถานที่ที่ไม่มีความจำเป็นไปแล้ว จากสถานที่ตั้งที่อยู่ไกลจากใจกลางเมืองนะคะ หรือที่ใดๆก็ตาม พ่อครัวก็สามารถรับออเดอร์อาหาร ประกอบอาหาร และส่งอาหารออกไปที่ใดก็ได้ นี่แหละค่ะ ที่เรียกว่า คลาวด์ คิทเช่น คล้ายๆกับข้อมูลที่อยู่บนคลาวด์นะคะ ที่จะเรียกใช้ก็เปิดเมื่อไหร่ก็ได้ค่ะ รูปแบบธุรกิจนี้นะคะ เป็นที่นิยมไปทั่วเอเชีย และกำลังดึงดูดให้เหล่าธุรกิจขนาดใหญ่ อย่าง Jollibee Foods ในฟิลิปปินส์ Grab ในสิงคโปร์ และ Central Restaurant Group ในไทย ให้มาลงทุนเป็นร้อยๆล้านดอลลาร์สหรัฐ กับภาคธุรกิจที่กำลังเปิดใหม่นี้ จากการบริการส่งอาหารที่มีไปทั่วเอเชียนะคะทำให้มีการเร่งการเติบโตของครัวผีหรือว่า Ghost Kitchen มากยิ่งขึ้นไปอีก ผู้เชี่ยวชาญด้านอุตสาหกรรมอาหารจากญี่ปุ่นรายหนึ่งนะคะ กล่าวว่าก่อนและก็หลังการแพร่ระบาดของไวรัสเนี่ยพฤติกรรมการรับประทานอาหารของผู้คนนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงอย่างมีนัยสำคัญ ผู้เชี่ยวชาญกล่าวว่าก่อนการแพร่ระบาดของไวรัส บรรดาร้านอาหารสามารถดึงดูดลูกค้าด้วยการหาทำเลที่ตั้งในย่านสำนักงานหรือว่าใจกลางเมือง ย่านชุมชนที่มีผู้คนหนาแน่น แต่ด้วยวิถีชีวิตแบบ New Normal ค่ะ ได้ทำให้ผู้คนเนี่ยต้องทำงานที่บ้าน และหลีกเลี่ยงย่านชุมชน และทำให้สนามรบหลักในการทำธุรกิจอาหารเปลี่ยนไป และ Cloud Kitchen คือหนึ่งในทางเลือกไม่กี่ทางเลือกของธุรกิจร้านอาหารที่จะอยู่รอดได้ จริงๆแล้วนะคะ Cloud Kitchen เนี่ยไม่ใช่สิ่งใหม่ เราจะเห็นได้จากร้านพิซซ่าทั่วไปค่ะ ซึ่งอยู่มาหลายสิบปีแล้ว ร้านเล็กๆที่ไปสั่งแล้วก็รับกลับบ้าน หรือบางทีโทรสั่งพิซซ่าก็จะมาจากร้านเล็กๆเหล่านั้นละค่ะ ไม่มีที่นั่งให้ทาน เฉพาะรับออเดอร์เท่านั้น แต่ Cloud Kitchen ในเอเชีย เพิ่งจะมาได้รับความนิยมอย่างถล่มทลาย จากการมาของบริการส่งอาหารนั่นเอง ที่ประเทศจีนนะคะ Panda Selected คือผู้นำในการให้บริการ Cloud Kitchen ก่อตั้งขึ้นในปี 2559 และขยายไปยัง 120 แห่งทั่วประเทศจีน ภายในปี 2562 ในประเทศอินเดียค่ะ เมื่อเดือนกรกฎาคมปี 2562 Rebel Food ได้ระดมทุน 125 ล้านดอลลาร์สหรัฐ จาก Goldman Sachs และ Gojek และมีแผนที่จะสร้าง Cloud Kitchen 100 แห่งในอินโดนีเซีย และในปี 2562 มีรายงานว่า โอโยผู้ให้บริการจองโรงแรมราคาประหยัด และบริการสร้างแบรนด์ ได้มองหาโอกาสการสร้างแบรนด์ Cloud Kitchen ของตนเอง ส่วนทางด้านมาเลเซียค่ะ ดามากันนะคะ สตาร์ทอัพและเป็นผู้นำ Cloud Kitchen ก่อตั้งในปี 2558 และได้ขยายธุรกิจมายังประเทศไทยในปี 2561 ผ่านการควบรวมกิจการ Spoonful Meals ค่ะของฮ่องกงได้เปิดตัวที่สิงคโปร์ในปี 2562 และได้เริ่มธุรกิจในย่านศูนย์กลางธุรกิจและทางตอนเหนือของฮ่องกง ให้บริการอาหารกล่องและอาหารจานด่วน ซึ่งจากการให้สัมภาษณ์เมื่อเดือนสิงหาคมนะคะของผู้ก่อตั้งและก็ CEO Notch นะคะซึ่งเป็นสตาร์ทอัพ Cloud Kitchen และได้รับการสนับสนุนโดย Alibaba บอกว่าหลายคนบ่นว่าประชาชนฮ่องกงค่อนข้างช้าในเรื่อง e-commerce และเขาก็ได้เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงอย่างเต็มใจที่สุดที่จะหันมาใช้บริการสั่งอาหารผ่าน e-commerce การแพร่ระบาดเป็นตัวเร่งเทรนด์นี้ค่ะ บรรดาชาวออฟฟิศนะคะต่างก็งดรับประทานอาหารที่ร้าน และแอปพลิเคชันส่งอาหารก็น่าเย้ายวนสำหรับผู้ที่ไม่เคยใช้มาก่อน และการเปลี่ยนแปลงลักษณะนี้ก็เกิดขึ้นไปทั่วเอเชีย จากการสำรวจโดย Mobile Marketing Data ได้ทำการสำรวจชาวญี่ปุ่นนะคะ โดยผู้ตอบ 46.4% เนี่ยกล่าวว่า ในเดือนกรกฎาคมปีที่แล้วได้สั่งอาหารแบบ Food Delivery อย่างน้อยเนี่ย1ครั้ง ในขณะที่เดือนกันยายนปี 2562 มีเพียงแค่ 29.9% เท่านั้นนะคะ ที่ใช้บริการนี้ ขณะที่ร้านอาหารกำลังดิ้นรนกับการจำกัดทางสังคม และจำนวนลูกค้าที่ลดลง บรรดาเหล่าผู้ให้บริการ Food Delivery เช่น Uber Eats และก็ Grab ก็มีจำนวนเพิ่มขึ้นเพื่อให้ทันกับความต้องการ จากการวิจัยของสำนักข่าวนิเคอิของญี่ปุ่นนะคะจำนวนของผู้ส่งอาหารในญี่ปุ่นช่วงต้นเดือนตุลาคมปีที่แล้วเนี่ยมากกว่า 40,000 คน และนั่นไม่รวมผู้ที่ร่วมมือกับ Uber Eats หรือว่า Food Panda ซึ่งไม่ได้เปิดเผยข้อมูลจำนวนผู้ส่งอาหารที่ได้มีการทำสัญญาไว้ สำหรับผู้ดำเนินการธุรกิจ Cloud Kitchen ในไต้หวันนะคะ อย่าง Just Kitchen นั้น การแพร่ระบาดของโควิดร่วมปีได้เปิดโอกาสให้ธุรกิจเข้าสู่อุตสาหกรรมร้านอาหารยุคใหม่ของเอเชีย โดยธุรกิจดังกล่าวก่อตั้งในเดือนมีนาคมปีที่แล้ว และเป็นสตาร์ทอัพที่เติบโตเร็วที่สุด โดยในปัจจุบันค่ะ มีจำนวนทั้งหมด 14 ครัวในไต้หวัน และอีก 2 แห่งกำลังก่อสร้าง บริษัทตั้งเป้าที่จะระดมทุน 8.6 ล้านดอลลาร์สหรัฐ จากการเสนอขายหุ้นต่อประชาชนครั้งแรกหรือว่า IPO ในแคนาดาประมาณเดือนมีนาคมนี้ค่ะ และก็เกิดคำถามที่ว่า หากการแพร่ระบาดจบลงจะเป็นอย่างไร และจะใช้ระยะเวลานานเท่าไหร่ที่ลูกค้าเนี่ยจะกลับมาใช้ชีวิตเหมือนก่อนที่จะเกิดโควิดสำหรับร้านอาหารแล้วนะคะ ในสถานการณ์ปัจจุบันต่างก็พยายามลดค่าเช่าและก็ต้นทุนแรงงาน และ Cloud Kitchen ก็ตอบโจทย์ในเรื่องเหล่านั้น ร้านอาหารบางร้านเองนะคะ ก็ได้มีการตัดสินใจที่จะเปิดร้านของตนเอง เฉพาะส่วนจำเป็นอย่างครัว และการรับออเดอร์ใน Cloud Kitchen ของผู้ให้บริการด้วยค่ะ ยกตัวอย่างที่ญี่ปุ่นนะคะ การเปิดร้านอาหารให้ลูกค้าเข้ารับประทานในโตเกียวนั้น มีค่าใช้จ่ายอย่างน้อยเนี่ย10 ล้านเยน ซึ่งขึ้นอยู่กับสถานที่ ส่วนการเปิด Cloud Kitchen นะคะ มีค่าใช้จ่ายเพียงแค่1ใน 10 ของค่าเปิดร้านอาหารนั้น เพราะฉะนั้นนะคะสำหรับเจ้าของร้านอาหาร Cloud Kitchen คือพื้นที่ว่างที่ดีที่สุดสำหรับการขยายธุรกิจ หากต้องการที่จะลดค่าใช้จ่ายและก็ความเสี่ยงต่างๆ หัวหน้าฝ่ายค้าปลีกแห่ง JLL China กล่าวว่า Cloud Kitchen นะคะได้นำเสนอศักยภาพการเติบโตให้แก่นักลงทุน และยังมีช่องว่างในการเติบโตอีกมาก นักวิเคราะห์จาก Euromonitor International ก็มองว่า Cloud Kitchen ยังอยู่ต่อไป และเทรนด์นี้ไม่ใช่แค่มาชั่วคราว ในเอเชียนะคะเหล่าผู้ประกอบการร้านอาหารชื่อดังก็กำลังวางเดิมพันกับ Cloud Kitchen ค่ะ เมื่อเดือนพฤษภาคม Jollibee Foods นะคะร้านอาหารฟาสต์ฟู้ดยักษ์ใหญ่ในฟิลิปปินส์ได้ประกาศว่าจะลงทุน 138 ล้านดอลลาร์สหรัฐในการสร้าง Cloud Kitchen 2 เดือนต่อมาค่ะ Central Restaurant Group ของไทย วางแผนที่จะตั้ง Cloud Kitchen 100 แห่งทั่วประเทศไทยภายใน 5 ปี โดยย้ำว่าบริการส่งอาหารได้กลายเป็นส่วนสำคัญของธุรกิจอาหาร และคาดว่าการบริการดังกล่าวจะคิดเป็น 10% ของรายได้ปัจจุบันภายในปี 2567 Grab ผู้ให้บริการซูเปอร์แอปสัญชาติสิงคโปร์ก็มีแผนใหญ่นะคะ โดยในปี 2562 ได้กล่าวว่า การให้บริการ Food Delivery ของบริษัทในภูมิภาคเอเชีย ในด้านยอดขายที่เกิดบนแพลตฟอร์มหรือว่า GMV เติบโตถึง 5.2 เท่า และจำนวนผู้ใช้งานจริงเพิ่มขึ้น 173% เมื่อกลางเดือนกันยายนปีที่แล้วค่ะ Grab ได้ประกาศการขยายโครงข่าย Cloud Kitchen เพิ่มเติมนะคะใน 2 เมืองในประเทศอินโดนีเซีย โดยหัวหน้าภูมิภาคของ Grab Kitchen กล่าวว่า ผู้บริโภคใช้บริการออนไลน์บ่อยมากขึ้นในเรื่องของอาหาร ซึ่งหมายความว่าธุรกิจอาหารและเครื่องดื่ม จะยังคงต้องใช้เทคโนโลยีต่อไป และจะยังคงทำให้สถานะธุรกิจออนไลน์ของบริษัทแข็งแกร่งต่อเนื่อง การเข้าสู่การแข่งขันด้าน Cloud Kitchen ของหน้าใหม่ที่แบรนด์ยังไม่แข็งแกร่งนะคะ เป็นไปได้ยากสำหรับผู้ประกอบการร้านอาหาร แพลตฟอร์มเสมือนจะเป็นช่องทางเดียวที่จะติดต่อกับลูกค้าได้ และการออกแบบประสบการณ์ร้านอาหารให้น่ารื่นรมย์ก็ยิ่งเป็นไปได้ยาก การทำธุรกิจจึงต้องลืมเรื่องการสร้างบรรยากาศสำหรับการรับประทานในร้านไปให้หมด Euromonitor กล่าวว่า จากนี้ก็จะเป็นแค่การส่งอาหารให้แก่ลูกค้าให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ ซึ่งตอนนี้มันเป็นมากกว่าอาหาร แต่เป็นประสบการณ์จากการส่งอาหารที่ผู้ประกอบการจะส่งให้ลูกค้า CEO Just Kitchen ไต้หวันกล่าวว่า หลายฝ่ายคาดการณ์ว่าทุกๆ อย่างที่เกิดในช่วงของการแพร่ระบาดของโควิด จะหายไปหมด และผู้คนก็จะกลับมาใช้ชีวิตตามปกติ แต่เขามองว่าวิถีชีวิต New Normal หลังจากการแพร่ระบาดจบลง Food Delivery จะเป็นทางเลือกสำหรับผู้คนที่จะใช้บริการเมื่อมองหาอาหารและเครื่องดื่ม เขายังกล่าวอีกว่าตัวเขาเองเนี่ยแล้วก็ชาวไต้หวันได้มีประสบการณ์สถานการณ์หลังการแพร่ระบาดก่อนประเทศอื่นๆ เนื่องจากว่าไต้หวันเป็นเกาะจึงสามารถควบคุมการแพร่ระบาดของไวรัสได้เร็ว เมื่อชาวไต้หวันได้รับอนุญาตให้กลับมาใช้ชีวิตตามปกติ ก็คือชีวิตก่อนเกิดการแพร่ระบาด หลายคนกลับใช้บริการ Food Delivery บ่อยมากขึ้นกว่าช่วงก่อนหน้า ดังนั้นนะคะประสบการณ์นี้จึงทำให้เขามองว่าอุตสาหกรรมยังเติบโตอย่างรวดเร็วและไปได้ไกล และนี่คือเหตุผลว่าทำไม Just Kitchen จึงจะใช้เงินระดมทุนบางส่วนจาก IPO เพื่อขยายต่อที่ฮ่องกง ฟิลิปปินส์ และก็สิงคโปร์ในปีนี้ ยิ่งไปกว่านั้นนะคะ บริษัทก็มีความตั้งใจจะขยายต่อไปยังสหรัฐอเมริกา ภายในปี 2565 ด้วยค่ะ เอาล่ะค่ะ ฟังมาถึงตรงนี้นะคะ มีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของ Cloud Kitchen แบบนี้นะคะ จะยังคงมีต่อไปได้หรือไม่นะคะ แล้วก็บรรดาบริษัทต่างๆ อย่างในไทยเราก็มีการลงทุนเพิ่มมากขึ้นนะคะ ก็หันมาลงทุนในเรื่องของ Cloud Kitchen แบบนี้จะเป็นธุรกิจที่ยั่งยืนในอนาคตหรือไม่ คิดว่ายังไงกันบ้างคะ เอาล่ะค่ะ วันนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะสำหรับ Good Sharing และปอมชลิดาพรหมโยธี มาติดตามกันได้ใหม่ใน episode หน้า วันนี้ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ